ดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าว่าแนวทางที่แอดให้ไปเข้าหรือหลุดนะคะ หกแปดแปด นะคะ ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์แปด มาเด่นแปดนะคะ เข้าวิ่งรูดนะคะ ศูนย์แปด นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าในตารางเนาะ ศูนย์แปด นะคะ ส่วน รอบพิเศษนะคะ เก้าหก กับ สี่สี่เก้า เก้าสี่เก้า นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไม่เข้านะคะ สี่เก้า กับ เก้าหก นะคะ เข้า เข้าในตารางหกแค่ตัวเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นรอบนี้หลุดบนล่างนะคะ ต่อด้วยนอยนะคะ นอยปกตินะคะ ศูนย์แปด นะคะ มาแปดอีกนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งวันนี้หลุดนะคะ ถ้าใครตามหนึ่งขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เนาะ ศูนย์แปด สี่สี่ นะคะ สามสี่ ไปอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า นี่ นี่นะคะ สามสี่ ไปอยู่ข้างหน้า เสียดายมากๆเนาะ ศูนย์แปด ก็เข้าในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน เก้าสาม นะคะ เก้าสาม ไม่มานะคะ วันนี้เนาะ อ่า ส่วนบนนะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะ สามเจ็ด นะคะ แอดก็มีตรงๆนะคะ สามเจ็ด เนาะ นี่นะคะ มาในชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปเข้ารอบเดียวเนาะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะ เข้ารอบ วี ไอ พี บนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ สี่ก็เข้า เด่นวิ่งรูดนะคะ เจ็ดก็เข้าเด่นเด่นวิ่งรูดเหมือนกันเนาะ สี่เข้าสี่เก้านะคะ แล้วก็สี่สี่เนาะ ส่วนเน้นรอบก็เข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ ไปลุ้นกันต่อเนาะ เลขในตารางก็สี่ก็มานะคะ เจ็ดก็มานะคะ แปดก็มา ศูนย์ก็มา หกก็มานะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้เนาะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือน สิบเอ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดเพียรนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ อ่า เลขอันนี้เลขในตารางนะคะ เด่นนะคะ ไอ้ไม่ใช่ฮานอยก่อนเนาะ ฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ อ่า อันนี้วิ่งลูกโอ้ยเจาะให้บนล่างนะคะโอ้ยแอปเป็นอะไรวันนี้เบอร์เบอร์เนาะ เจาะให้บนล่างนะคะ ฮานอย เด่น วิ่งรูดนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ เลขในตารางนะคะหนึ่งนะคะห้า เก้านะคะ สาม สอง หกนะคะสำหรับเลขในตารางเนาะนี่นะคะ อ่าสำหรับชุดเด่นนะคะเด่นแอดให้เด่นห้านะคะ กับเก้านะคะพี่น้องจ๋า วิ่งรูดนะคะมี ห้า เก้า หนึ่ง สามนะคะ แอดไม่ได้ขีดเส้นใต้เนาะวันนี้ แอดก็ทำแบบรีบๆเนาะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า ห้านะคะก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสี่ พรุ่งนี้ห้ามานะคะ ห้าเก้านะคะ เก้านะคะก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะวันนี้แอดให้ กันห้าหกนะคะ ห้าหก สองสามนะคะ หนึ่งสอง หกสอง แปดเจ็ดตกใจเบิร์ดพี่น้องเอ้ย เสียงลายเข้า หยิบจับไปแล้วนะคะไปกลับนะคะอย่าลืมไปกลับ นะคะเดี๋ยวเน้นให้นะคะสำหรับตัวชอบนะคะ แล้วก็เน้นรอบให้ด้วยนะคะ เน้นรอบนะคะ ปกติ บวก วี ไอ พี นะคะ ให้กันรอบพิเศษด้วยนะคะพี่น้องจ๋า พิเศษ อาจจะมาแต่รอบพิเศษนะคะ ห้านะคะ อ่าสำหรับ ตัวชอบนะคะ เน้นรูดนะคะห้ากับเก้านะคะเน้นรูดห้าเก้า สำหรับสายเจาะนะคะแอดชอบ ห้าสองนะคะ ห้าสี่ห้าเก้านะคะ ส่วนเก้านะคะแอดชอบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปดนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันเนาะ อ่าสำหรับชุดกันแอดชอบสองสามนะคะ หกสองนะคะ ห้าหก นะคะ สำหรับท่านที่อยากจับวินในนี้ก็ได้เช่นกันนะคะในตารางเนาะ ของเมื่อวานนะคะวันที่ยี่สิบนะคะก็เข้าในตารางนะคะสองเด้งเลยนะคะศูนย์แปดเนาะ เข้ารอบเฉพาะกิจนะคะแล้วก็มารอบปกตินะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ดูในตารางได้นะคะพี่น้องบางทีตัวที่จับมาอาจจะไม่เข้าเนาะ ก็เลขในตารางก็เข้าดีอยู่นะคะก็จับจับได้นะคะพี่น้องจ๋าจับสามตัวได้นะคะสองตัวได้เนาะ สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรมัดรวมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ